ไปแล้ว
เอาลงรูปคู่
อันไหนนะ
นี่ไง
อ๋อ
เห็นป้าเหงียม
จริงน่าจะอยู่คนละด้านเนาะ
ยืนแล้ว
เน้นเน้นไม่อยู่ด้านนี้
ใส
ได้ป้าป้าห้องหม้อห้องป้าเหงียม
เออกางเกงกูก็เป็นอย่างนี้ เน็ตก็ลง
ใส่ไม่ดีอ่ะ
อะไร
ใส่ไม่ดี
พี่เพลินกระทบทำไมล่ะ
เออคนอื่นเขาไม่เห็นรู้สึกอะไร
ไม่ดูคนอื่นเขาจะปกติมากนะเพลินจะร้อนตัว
อยู่นิ่งๆก็ดีแล้วไหม
ไม่ อันนี้ชื่ออะไรนะคะ ขวัญ
ใช่เหรอ
นี่ไงน้องพวกเนี้ยน้องเนี้ย
ไพลิน
แม่โขง
แม่โขง
โสม น้องพลอย
หงทอง หงทองแสงโสม
จริงปะเนี่ย
แล้วก็แม่โขง
ชื่อน้องคุณแม่โขงเหรอ
ตอนตอนคบเพื่อนเลือกเลือกเลือกจากชื่อใช่ไหม
เลือกจริง
เอาใหม่เอาใหม่
ๆแสงโสมน้องพลอย น้องไพลิน
หงทอง
ไม่เนี่ย
โอ้พี่จะอ้วก
เนท
นี่เน็ตเอง
เอง
เน้นเน้น
จ๋า
มาถ่ายภาพกับคุณป้าเขาหน่อยสิเขาอยากถ่ายกับหนูอะลูกเพราะว่าเขาอิจฉาแฟนคลับหนูมาก พวกนี้ไม่ปล่อยมาเลย ถ่ายกับเนี่ยทีมคุณป้าเงียมกับ
ได้ค่ะงั้นถ่ายกับพี่ๆทุกคน
นี่ไงขอเชิญคุณป้าขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะ
เอาเลยค่ะ
ผลงานครับผลงาน
พอดีลูกชายป้าเงียบเขาอยากถ่ายด้วยเรื่องของเรื่อง เขาเลยอิจฉาเขาเลยอิจฉา ไปถ่ายที่ผ้าไปถ่ายที่ผ้าสิอาเชิญ
ที่เราเห็นว่าป้าเหงียม ตรงนั้นเลยค่ะ
เอาเลยครับเอาเลยครับยืนตรงนั้นเลยเป็น background ไม่เป็นไรนะแล้วก็
เขาเก็บผ้ากันหมดแล้ว
ต้นมะม่วงดีกว่าไหมแล้วก็ แล้วก็ นะผลงานใครก็ยืน เดี๋ยวขอยืนขอยืนข้างในยังไม่ได้แกะอย่าเพิ่งแกะนะครับเดี๋ยวขอเป็น background นิดนึงฮะขออนุญาตเป็นฉากหลังนิดนึงครับ อ่าขอขออนุญาตเป็นตัวมันย้อมจากพี่ตู้เอาขึ้นเอาให้ก่อน
จริงเหรอ
รอเนี่ยไปกัน
ขอบคุณค่ะ ใช่ค่ะไหนพี่ พี่
เข้าไปไหมคะเดี๋ยวหนูถ่ายให้ พี่เข้าไปไหมเดี๋ยวหนู
ของหมู่หมู่ทีมงานก่อนหมู่ทีมงาน
มาเดี๋ยวถ่ายให้
อ่าพี่เอาเอากล้องมา
ให้พี่นุ้ยถ่าย
ผมมาวันนี้วันเดียวเราไม่มาแล้วนะ ถ่ายไปเลยเยอะๆ
เปิดหรือยังล่ะ
มาอยู่นะมาอยู่นะมาอีก
เอาเลย
อ่าจะหาโอกาสมาเองเลยนะ
มันฟิก
เอฟ
กล้องนี้ก่อนนะ
ผ้าพา หน้าผ้าพันคอแล้วก็
ชิดอีกหน่อยได้ไหมคะชิดอีกหน่อย
ทำผ้าปูที่นอนเลยแล้วกันนะฮะใหญ่ดีอยู่นานๆทั้งวันนะฮะ
สองสาม
หนึ่งสองสามมองกล้องใหญ่อะมองกล้องใหญ่
เย้ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวขอกล้องนี้นะคะ
อ่าตอนนี้ทุกท่านเลยท่านได้มีทีม
เดี๋ยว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 
หมดยังหมดยัง
แป๊บนึงนะ
อีกแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอีกแป๊บหนึ่งอ่ะ
เดี๋ยวนะคะมันฟิก
ค่ะเดนฟิกค่ะ
ขอขอให้ทางให้กล้องเทพเลยค่ะ
อ่าอันนี้เป็น
หนึ่งสองค่ะ
จะเป็น
กลัวจริงๆเลย
อีกรูปนะคะหนึ่งสองค่ะ
อีกรูปค่ะ ดูท่าคนถ่ายก็เหลือกินแล้วค่ะ เอาโชว์ผลงานอ่า ขอบคุณค่ะ อันนี้ผลงานกลับไปบ้านหัวจะได้ไม่แตกนะเพราะอันนี้นะถ้าผ้านี้ไปไม่ถึงบ้านนี้หัวแตกเข้าบ้านไม่ได้เลยนะ
ภรรยาล่ะ
อ่าอันนี้ผมจะเอาไปให้แม่ยายเพราะแม่ยายผมมีตังค์
บอกได้เลยว่าไม่ยืนยันว่าจะได้ผลหรือเปล่า
ไม่ไม่เป็นไรแม่ยายเห็นโอ้ย ลูกเอามาให้แม่เลยเหรอเอาไป เป็นล้านก็ว่าไปนะฮะ
อันนี้คือจินตนาการล้วนๆ
อ้าวมันไม่แน่คนเราก็ต้องหวังเล็กๆนะ
กลับไปโดนว่าทุกที ไม่กลับบ้านกลับช่องมานานแล้วนะ เห็นทั่ว
พอแล้วมันก็เยอะแล้วเขารู้กันหมด เฮ้ย
เราไม่ถ่ายรูปหมู่
พี่
คือ
ถ่ายรูปผลงาน
นี่ไงนี่ไงมาแล้วเนี่ย
เปียกไหมอ่ะ
ไม่เปียกให้มันแห้งพอดี
โหเก๋ไก๋
ปาร์ตี้ ให้ปาร์ตี้ด้วย
เชิญครับเชิญเชิญเชิญ
แคชมีแคชมี
แคชมี แคชมี
เชิฟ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  นุ้ย
เสียงพี่นุ้ยเหรอ
อย่านะอย่า
นึกว่าใคร
อย่าหยุดอย่าหยุด ให้จังหวะเลย
พี่ต้องหยุดหยิบขึ้นอย่างเงี้ย
ผลงานครับเอาผลงานมาโชว์เลยค่ะมาเลย
เอาท่าเดียวกับยุนดิ
เราจะตรงนี้นะครับ
เจ๊เห็นไหม
กล้องจะอยู่ตรงด้านนี้นะคะแล้วก็
เอากล้อง
background จะเป็นบ้าน
เปลี่ยนมือแป๊บ
ด้านหลังนะ นะ
อะไรเทส เนี่ยเขารอกันอยู่
เต็ม steam มากมาเร็ว
เชิญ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 
เต็มเยอะมาก โอ้ยเยอะจริงๆไม่ได้ มาอยู่กลางอ่ะ
เอาไอ้บนหัวนั่นซื้อนะข้างล่างนั่นทำ
ฝั่งขวาอย่าไปทางนี้
อ่า
พอยมันก่อนเลย
ซ้อนใช่ค่ะซ้อนกันนิดนึงค่ะถูกต้องว่ายืนซ้อนๆกันนิดนึง
เอาให้เต็มนะคะฝั่งนี้เข้าไป
นะ
ปลายเท้าต้องจิกนะคะ ขนาดนั้นใช่เหรอคะ
ถูกต้องถูกต้องอ้าวล่ะ เอากล้องหลักกล้องหลักกล้องหลักหนึ่งสอง
ป้าป้าเย้ ใครไม่จิกโดน
อ่า
นี่นี่
นี่ บอกกันมากคนนี้บอก
นะฮะ เอา
จิกอยู่สองคน
นางงามมีการประกอบกันเล็กน้อยนะฮะขาเธอเหยียบขาฉันค่ะอะไรเงี้ย อ่า ขอบคุณครับ
ดูปลายเท้า
เรียบร้อย
โอ้โห
ตอนนี้ก็
นุ้ยให้จังหวะดิให้นุ้ยให้จัง
นะตอนนี้
นุ้ยขอจังหวะ
นุ้ยขอจังหวะ
ดูยังมีเวลาห้านาทีระหว่างเดินไปนะฮะตัดสินใจแล้วก็
นุ้ยขอจังหวะ
จกขึ้นมาแล้วก็จ่ายตังค์ได้เลยนะครับนะเราจะไปที่รถเลยนะฮะ
นี่ไงที่เรียนมา
จะบอกให้ชมเอ่ยชม จังหวะช้าจ้ะ
ผมชอบไปเชิฟเชิฟเมื่อกี้เนี่ย
โอ้มันก็ไม่เห็นใช่ไหมเอออยู่ไหนอ่ะเอ๊ะทำไมช้า ไม่ได้เห็นหน้าไม่ต้อง
ไปกับป้า
เอาเหรออ๋อเห็นเห็น
พี่นุ้ยนี่เหมาะแล้ว มี
ไปกับพวกกูไหมเพลงนี้แหละที่เหมาะกับเนส ตุ้งแช่ เนสลืมอะไรไหมอ่ะ
ลืมเต้น ลืมเต้น
ไม่เต้นแล้ว
ลืมเต้น
พี่นุ้ยลองตุ้งแช่ยาวๆดิ
กระเป๋าไม่ได้เอามาเหรอ
อยู่ในรถอยู่ในรถลืมเป็ดไง
มือถืออะมือถือ
โอ้ยพูดกันไปเยอะแล้วค่ะ
แล้วไม่เห็นหลังเลยเนี่ย อะไรนะ
เออ
เจ้างงอ่ะ
เออดูดีนะ เราจะถึงครึ่งแล้วเนี่ย
มีใครไปซื้อหรือยังอ่ะ
สั่นขนาดไหน
ต้องต่ออ่ะ บอกแล้วอย่ากินเยอะ
เออเออน่าเสียดาย
พวกเรานี่สามผืนสามผืนยังไม่รอบเลย ผูกคอด้วยผูกคอด้วย
ไหนทำเป็นลูกเสือผูกลูกเสือ
ทับสามเหลี่ยม
บ้านหมดเวลาแล้วใช่เปล่า
ไหนลูกเสือไม่จอด
ทับสามเหลี่ยม
ทับสามเหลี่ยมไง
ป้าบอกว่าผืนเดียวจอด ผืนเดียวรอบเอวไงอ๋อในขอยืมกันไม่พอคอก็หมดแล้วนะไม่หมด คอใหญ่กว่าเอวอีกเหรอ มาสิ คอใหญ่กว่าเอวอีกเหรอ มีระบบเอวใช่ไหม
ป้าป้าป้าเนี่ยครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
สวัสดีนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ โอ้
ไปไปด้วย ครับ ใบละห้าสิบบาทเดี๋ยวก่อนอันอันยี่บอกก็จะซื้อไปฝาก เอออ่ะอ่าเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน คุณยายทานแล้วคุณยายก็ใส่เสื้ออันแบบเก่าเนาะเออ จะได้ฝากให้ดีหันนี่ก่อนครับ
เออฝากให้กันได้มันซื้อ
ฝากกิ๊กฝากกิ๊กกันมาหน่อย กิ๊กก็มีกึกก็มีอ่ะอ่ะสองครับ
ไหมคะ
ผืนละห้าสิบบาทครับถูกเอาไปฝาก
หาชื่อไหนบ่ได้อันนี้ได้
เออ
ไม่ได้หมายว่าเป็นป้า
เอาที่คาดผมก็ได้ไปซื้อไปฝากเร็วๆช่วยกัน
โอ้ของแม่อุ้ย
เนี่ยค่ะเนี่ย
เนี่ยคุณยายคาดผมมาสวยดีน่ารัก
เนี่ยไม่อยาก
ถ้าเก็บผมไม่ดีคุณยายบอกเก็บผมไม่ดี
บินมาพร้อม
แต่แค่ห้าสิบบาทเอาไปฝากใครก็ได้เนี่ยหนูห้าสิบบาทครับห้าสิบบาท
บินมาพร้อม
ถูก
แล้วก็บินที่แถว
เออใส่ยาวๆเนาะ
ขับรถมาจ้ะขับรถมา